ในการวินิจฉัยบัตรเลือกตั้งนั้น กปน.ต้องพิจารณาบัตรเลือกตั้งประเภทต่างๆให้ถี่ถ้วนก่อนการวินิจฉัยบัตร โดยในการเลือกตั้งสสในครั้งนี้จะใช้บัตรเลือกตั้งสองประเภทได้แก่ บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งจะระบุหมายเลขผู้สมัคร ช่องทำเครื่องหมาย ช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด โดยด้านในของบัตรมีคำอธิบายเกี่ยวกับการทำเครื่องหมายกำกับไว้ด้วย บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ บัตรเลือกตั้งจะระบุหมายเลขของบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ชื่อพรรคการเมืองและภาพเครื่องหมายพรรคการเมือง ช่องทำเครื่องหมาย ช่องไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด โดยด้านในของบัตรมีคำอธิบายเกี่ยวกับการทำเครื่องหมายกำกับไว้เช่นเดียวกัน การออกเสียงลงคะแนนให้ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายของหมายเลขผู้สมัคร หรือหมายเลขบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ในกรณีที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งประสงค์ออกเสียงลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด ในการนับคะแนนจะวินิจฉัยบัตรเลือกตั้งออกเป็นสองลักษณะได้แก่ หนึ่ง บัตรดี ได้แก่ บัตรที่นับเป็นคะแนนของผู้สมัครหรือพรรคการเมือง และนับเป็นคะแนนในกรณีที่ลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด โดยบัตรดีต้องมีองค์ประกอบดังนี้ ต้องมีเครื่องหมายในการลงคะแนน เครื่องหมายต้องเป็นเครื่องหมายกากบาทเท่านั้น เครื่องหมายกากบาทต้องอยู่ในช่องทำเครื่องหมาย และต้องมีเครื่องหมายเดียวเท่านั้น ตัวอย่างลักษณะบัตรดี บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนเลือกตั้งในช่อง หมายเลขของผู้สมัคร หรือหมายเลขของบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนเลือกตั้งในช่อง ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด สอง บัตรเสีย ได้แก่ บัตรเลือกตั้งที่มีการลงคะแนนไม่เป็นไปตามลักษณะบัตรดี และไม่ให้นับเป็นคะแนนเลือกตั้ง ตัวอย่างลักษณะบัตรเสีย บัตรปลอม บัตรที่มีการทำเครื่องหมายเป็นที่สังเกต หรือเขียนข้อความใดๆในบัตรเลือกตั้งนอกจากเครื่องหมายในการลงคะแนน เว้นแต่เป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง บัตรที่ไม่ได้ทำเครื่องหมายลงคะแนน บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองเกินหนึ่งหมายเลข บัตรที่ไม่อาจทราบได้ว่าลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด เว้นแต่เป็นการทำเครื่องหมายในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง และทำเครื่องหมายในช่องทำเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดด้วย บัตรที่ทำเครื่องหมายอื่นนอกจากเครื่องหมายกากบาท บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครแล้วทำเครื่องหมายในช่องที่ไม่มีผู้สมัครบัตรที่ทำเครื่องหมายในช่องไม่มีผู้สมัครหรือผู้สมัครที่ถูกถอนชื่อออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัครบัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนให้กับผู้สมัครในช่องทำเครื่องหมายเกินกว่าหนึ่งเครื่องหมาย บัตรที่ทำเครื่องหมายนอกช่องทำเครื่องหมาย บัตรที่ไม่ใช่บัตรซึ่งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมอบให้ บัตรเลือกตั้งที่ไม่ใช่ของเขตเลือกตั้งที่ดำเนินการนับคะแนน บัตรเสียตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม นอกจากนี้กปน.ต้องตรวจสอบว่าเครื่องหมายลงคะแนนเป็นเครื่องหมายที่เป็นลักษณะบัตรดีหรือลักษณะบัตรเสียด้วย เมื่อวินิจฉัยว่าบัตรเลือกตั้งเป็นบัตรเสียให้กปน.ไม่น้อยกว่าสองคนสลักหลังบัตรว่าเสียทันที พร้อมทั้งระบุเหตุผลว่าเป็นบัตรเสียเพราะเหตุใด ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์